หลังจากที่เมื่อเช้านะครับได้ เดินสายเสร็จนะครับจริงๆนะซื้อสายมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับและตอนเช้านี่ครับ เดินสายปั๊มโซลาร์เซลล์ครับจากที่ สวนยางมาที่ทุ่งนาครับตามที่เห็นเลยเนื่องจากว่า ทุ่งนามันแล้งนะครับ <laughs> ฝนก็รออะไรก็ไม่ได้แล้วนะครับก็เลยจำเป็นจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ สายต่อยาวไปนู่นเลยครับทะลุไปนู่น ไกลเลยครับประมาณ สองร้อยเมตรนะครับ เดินไปทีนี้เราไปดูปลายทางที่ น้ำมันจะไหลกันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับไหลไปละ กอไผ่ตรงนี้เนี่ยครับกอไผ่ที่ มองไปแล้วก็เห็นต้นตาลนี่ครับมุมนี้เลย ไผ่ก็จะมีออกมาตลอดนะครับเราก็จะได้ กินหน่อไม้นะครับนี่ครับ ไม่ใช่เพียงแค่การทำนาอย่างเดียวปลูกไผ่ปลูกอะไรลงไป ตอนแรกที่ปลูกเขาก็มองผมว่ามัน ยังไงอะ ปลูกแล้วมันจะรกอย่างนั้นอย่างนี้ครับแต่พอปลูกขึ้นมา ไม่ทันนะครับก็คือไม่ทันคนที่จะมาขโมยครับแต่ตอนนี้ก็พอออกมาหน้าบ่อยๆก็จะเหลือบ้างนะครับ ตอนนี้น้ำไหลไปแล้วนะครับ ไปดูกันเช้านี้กับระบบโซลาร์เซลล์อันนี้คือ ทดลองโดยการใช้ไฟฟ้านะครับ มาแล้วครับไหลมาแล้ว นี่ครับปั๊มของผมนี่เป็นแบบสองระบบครับ ใช้ไฟฟ้าได้ใช้โซลาร์เซลล์ได้ตอนนี้ผม test ในเรื่องของการที่จะ ใช้ในรูปแบบของคำว่าไฟฟ้าก่อนเพราะว่าแสงยังไม่มาครับ เวลาในขณะนี้คือประมาณ หกนาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณนะครับ นี่ น้ำไหลครับ ดูเองแล้วกันครับ เอาแบบนี้ครับในขณะที่มีแสงเนี่ยไม่ไม่ปล่อยให้แสง พลังงานแสงทิ้งไปเฉยๆครับก็เลยต้องนี่ครับ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ครับได้มาดึงน้ำมาใส่ทุ่งนาครับ นี่ครับสองร้อย สองร้อยน่าจะสองร้อยกว่าเมตรนะครับเกือบสามร้อยเมตรโดยประมาณ แต่มันก็เป็นในแนวดิ่งนะครับคือคือในแนวราบขออภัยครับเป็นในแนวราบมันก็เลยไม่ได้ใช้พลังงานเท่าไหร่ แล้วทางนี้มันก็เอียงลงด้วยนะครับ ตามที่เห็นครับก็หวังว่าอย่างนี้อย่างน้อยแล้วนั้นมันก็คงที่จะช่วยข้าวได้บ้างนะครับนี่ครับ น้ำก็ไหลมา ไหลมาไกลพลังงานอาจจะ เหลือน้อยลงครับหนุนนะครับน้ำก็ยังคงไหลมาเรื่อยๆครับ ตามท่อ อืมโอเคนะครับเช้านี้ก็มาดูกันนี่ครับ น้ำไหลลงทุ่งนา นะครับตอนสายๆก็จะเปลี่ยนมาเป็นในรูปแบบของคำว่า โซล่าเซลล์นะครับตอนเช้านี้ทดทดสอบนะครับทดสอบน้ำไหลออกจากท่อดูว่าเป็นยังไง นี่ครับ ข้าวมันกำลังจะสวยกำลังจะเขียวครับ แต่ว่ามันก็ขาดน้ำมานะครับ เห็นไหมครับนั่นมันไม่มีน้ำพอไม่มีน้ำปุ๊บก็เลยจำเป็นจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าไม่ง้อฟ้าไม่ง้อฟ้าฝนครับ เราต้องทำนาแบบอาศัยตัวเองให้ได้ ตามที่เห็นเลย เช้านี้ก็พาทุกคนได้มาติดตามครับ ต่อมาที่ทุ่งนากันเลยนะครับ ถ้าในกรณีที่ ที่ทำนาเสร็จนะครับ เราก็จะผันน้ำจากตรงนี้เลยครับ เปลี่ยนสลับโหมดครับ เอาไปใช้ในสวนเกษตรผสมผสาน แต่ว่าตอนนี้เอามาใช้ในตรงนี้กันก่อนนะครับ พาทุกคนได้มาดูกัน สายน้ำเนี่ยซื้อมาสามม้วนเลยนะครับ ม้วนละประมาณสี่สิบเมตร แล้วก็ระบบท่อที่ผมได้ฝังแล้วก็วางไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ผสมผสานกันครับ ก็โอเค เนี่ยครับ ก็คาดว่ามันก็น่าจะได้กินแหละนะครับ ข้าวถ้าเป็นแบบนี้ นะครับ โอเค เช้านี้สวัสดีกันทุกๆคนครับผม พามาดูนะครับ นี่ครับ เดินสายมาตั้งไกลเลย นู่นนะครับ นู่นบริเวณสวนยางที่อยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ หมุนมองทะลุไปด้านนู้น แล้วก็ทะลุไปสวนยางที่เป็นปั๊มบาดาลอีกนะครับ นี่ครับ มันต้องดิ้นรน มันต้องสู้กันสักหน่อย นะครับ เราต้องไม่ยอมแพ้ต่อธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม โอเคครับผม สวัสดีเช้านี้ กับทุ่งนาที่เขียวขจีทุกๆคนนะครับ พร้อมกับหลายๆอย่างที่ผมได้ปลูกลงไปครับ สวัสดีทุกๆคนครับ สวัสดีครับ ข้าวกำลังจะสวยเลย แต่มันก็แห้งเป็นแบบนี้ซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่ง มันไม่รอดนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ต้องมีน้ำ